เพลงนี้ฮะยายเริ่มครับ เชื่อ มา ใครแรงยังเหลือโยกย้ายไปพร้อมกันฮะเชื่อ ยายแหลมที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะกล่าวตอนย้อนไปอายุแกได้ไฟจากพอดี ทุกคืนต้องออกมายืนระเรงอะไรรำทำเพลงให้ได้จังหวะดีๆ ลมหนาวพัดมายามราตรียายแหลมโสพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายแหลมนั้นนาต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี ทุกคืนต้องออกมายืนระเรงอะไรรำทำเพลงให้ได้จังหวะดีๆ ยักย้ายสายเอวก็ดีสายที่ฟ้าที่ดึงและกี่กระตา มารำพร้อมกันนะ โอ้ ฮะโอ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 โอ ฮะโอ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 ไป ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บัดนี้ยายแหลมแกแล้วผมยาวสีขาวเบาจัง หมดเรี่ยวแรงก็รังมีลูกคอยนั่งพัดพี่เอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ขอบคุณครับมาดัดแปลงกันใจเราสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัทโพ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ บัดนี้ยายแหลมแกแล้วผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเข้ารังมีลูกคอยนั่งพัดพี่เอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันใจแล้วสะใจ ถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพักโข ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ สนุกกันไหมฮะวันนี้
แม่แม่นะคะ อ่า พร้อมที่จะให้มาลัย
แหมทำไมเสียงดูเหนื่อยกันเหลือเกิน สนุกกันไหมครับวันนี้ ถ้าสนุกขอเสียงดังๆให้ชื่นใจหน่อยเร็ว โอ้โห ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แม่แม่ เอฟ ซีน้องลีโอนะคะ
อ่า เสียงดังชื่นใจอย่างนี้ผมนี่รู้สึกตื้นตันใจมากๆแล้วก็อุ้ยขอบคุณด้วยมาลัยมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นะขอบคุณครับอย่างนี้ต้องแถมให้อีกสักเพลงนะ เอาไหมฮะ เพลงอะไรดีฮะ มาลัยเหรอฮะ ใครอยากฟังเพลงมาลัยบ้าง อ่ายกมือด้วยด้านหลังนะขอบคุณครับ เอาเพลงอะไรอีก เมลอน เอาอีกแล้วนะฮะเพลงนี้ โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หัวใจเผลอ
ขออนุญาตรับอะไรนะฮะสักครู่นะหัวใจเผลอ หัวใจเผลอแล้วฮะ อ่ะ เพลงนี้นะครับ เนื่องจากมีปัญหา มีปัญหานะครับผมต้องขออภัยด้วยนะเพลงนี้นะครับ ขออภัยด้วยครับหัวใจเผลอนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ของอันนี้ของแม่นันนะคะแม่นันลำปางนะคะมอบช่อลูกชายนะคะ
ขอบคุณครับ น่ารักมากๆอันนี้ขอบคุณมากครับ
อาลูกค่ะหันช่อมานะคะโอเคนะคะแม่นันแม่นันหันหน้ามาหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
แม่นันนะคะแม่นันนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อัน อันนี้ของแม่จีนลำปางนะคะขอบคุณมากนะคะแม่จีน
อ่าขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ของแม่เจียมนะคะแม่เจียมนะคะมาจากใต้เลยนะคะมามอบให้ลูกชายนะคะแม่ อ่า อ่าโอเค นะคะ ของแม่เจียมนะคะ แล้วก็ต่อด้วยแม่สาวนะคะ
ขอบคุณครับ
มาจากใต้เลยนะคะ แม่แม่สาวนะคะ
ขอบคุณครับ
ช่อของแม่สาวนะคะ อืมโอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
นะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มอบให้ลูกชายด้วยนะคะแม่
ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมทุก พวงมาลัยนะครับผมที่นำมามอบให้ในวันนี้นะครับใครมาจากต่างจังหวัดก็รู้สึกขอบคุณมากๆนะครับที่สละเวลามาสนุกร่วมกันในวันนี้นะครับอ่ะเพลงนี้ครับมาลัยครับส่งท้ายทุกคนครับ
อ่า ของแม่แม่นะคะ
ขอบคุณครับ
ที่มอบให้ลูกชายนะคะ แม่นันนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็แม่มาลัยนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกกำลังใจของแม่แม่ทุกคนเลยนะคะที่มอบให้ลูกชายในวันนี้นะคะแม่
ขอบคุณครับ ตบมือพร้อมกันทั้งจังหวัด เสียงน้องยังแว่วก้องหู ยอดช่อมาลัยคนยากสั่งมาสั่ง ญาตอนจากเมื่อยามที่พรากอย่าลืมแฟนจากน้องมารวยแสนรัก คนนะ จึงไกลจอมแก่น จากมาละแสนห่วงห่วงแฟนต้องไกลเนื้อแน่น มาทำงานอยู่ไกลใจห่วงแต่น้อง อย่ามองหัวใจ ฟุ้งซ่าน จากมาไม่ลืมทางบ้านหัวใจคงมัน ในรักเดียว อยู่กรุงแต่ทำงานฝ่าฟันหาเงินเป็นเกลียวแต่กูละคนตายไม่เดียวยิ่งใดไม่เกี่ยวเดียวไม่มีเพราะกันนะทุกคน ไกลละหัวใจรักกัน นานละถึงนานนับปี คงรักอยู่แค่แฟนเหลือ มาลายแค่นี้ไม่เคยจะเปลี่ยนใจพัก รักคงเต็มใจล้นปรีก่อนนอนล้อมภาพทุกทีแล้วแขวนไว้ที่ บนหัวนอนดูหลังจงตั้งใจดี อย่าคิดรักใครเสียก่อน สวดมนต์ละไหว้พระก่อนนอนคิดถึงพี่ก่อนอย่ารักใคร มีเงินจะกลับมารัก จูบซับรักวัน มาลัย ส่วนตัวพี่จงเชื่อใจ รักเดียวยิ่งใหญ่ มาลัยแฟน โยกพร้อมกันนะทุกคน สุดท้ายนี้นะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะฮะ นะครับผมมีความสุขนะครับทุกวันนะฮะ ในวันนี้ด้วยนะฮะ มีเงินจะกลับมารัก จูบซับรักฟัน มาลัย ส่วนตัวพี่จงเชื่อใจ รักเดียวยิ่งใหญ่ มาลัยแฟนอ่ะอีกรอบมีเงินจะกลับมารัก จูบซับรักฟัน มาลัย ส่วนตัวพี่จงเชื่อใจ รักเดียวยิ่งใหญ่ มาลัยแฟนขอบคุณครับ อะไรนะ อะไรนะ ขอบคุณครับ โอ้ยขอบคุณครับกินอะไรมาหล่อจัง ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ วันนี้รู้สึกอบอุ่นเป็นมิตรนะฮะแล้วก็ได้รับการต้อนรับที่ดีจากทุกๆคนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็คนที่มาจากต่างจังหวัดนะครับมาจากกรุงเทพบ้างเลยจากภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานนี้ก็มาให้กำลังใจกันถึงที่นี่ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในงานหน้านะครับก็ อะไรนะ อะไรนะรักจางที่บางปง เมื่อกี้ผมร้องไปแล้ว
โอ้โห
นะ เมื่อกี้ผมร้องไปแล้วไหม อะไรนะฮะ
สุดยอดเลย แป๊บหนึ่งนะฮะขออนุญาตนิดนึงก่อนที่น้องลีโอนะครับจะ เดินทางกลับนะฮะตอนนี้คุณแม่ตุ้มของเรานะครับยังมีของเล็กน้อยๆมอบให้กับน้องลีโอนะครับเจ้าภาพของเราครับเสียงปรบมือนะให้กับคุณแม่หน่อยครับ
อะไรนะ ไอ้หนุ่มรถไถ อ๋อไอ้หนุ่มรถไถแล้วฮะขออนุญาตแหกปีกนะ ไอ้หนุ่มรถไถแล้วครับ ขอของสายันสัญญา ได้ขี่รถเก่งฟังเพลงลูกทุ่ง อย่าลืมลูกทุ่ง ที่ขับรถไถ หน้า พี่ดำพักมวยเมื่อใคร แต่หัวใจ ไม่ดำเหมือนคนชาวกรุงนี่นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เมื่อกี้อะไรเมลอนยังไม่จบได้ไหม เมลอนยังไม่ได้เลย อ่ะเมลอนดีเมลอนเมลอนเลย โอเคนะขอบคุณครับอันนี้ ขอบคุณมากขอบคุณครับ
เสียงปรบมือนะให้กับคุณแม่และก็น้องลีโอนะครับเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับขอบคุณคุณแม่ทั้งหนึ่ง ครับเดี๋ยวคุณแม่ มีอะไรพูดเล็กๆน้อยๆ
ขอสวัสดีนะคะพี่น้องชาววัดโพธิ์ธรรมสถิตวรารามนะคะที่ให้การต้อนรับป้าป๋าแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องลีโอทุกท่านนะคะแล้วก็ขอขอบคุณเจ้าภาพ ที่ทำให้มีงานนี้เกิดขึ้น คือแม่ผอปิยนันท์วงศา แม่จินลำปาง จันเอกคือแม่ตุ๊กลำปาง คุณช่อม่วงหาดใหญ่นะคะก็ แม่เจียม แม่เจียมกระบี่ แม่สาวสุราษฎร์ แม่ครูมัดพนมทวน แม่ครูดาวชลบุรีแล้วก็คุณแม่เจียมที่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ถ้างานนี้เกิดขึ้นถ้าไม่มีแม่แม่แอดมินหรือแม่แม่ เอฟ ซี ที่ช่วย กันร่วมทำบุญมาวันนี้ก็จะไม่อาจจะไม่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ขอขอบคุณน้อง แม่อะไรนะคะพ่อนรงค์แม่มาศแล้วก็แม่จินอัมพวาแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ดูแลความสงบทุกท่านในงานนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากๆครับเดินทางสวัสดีภาคครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณน้องลีโอเสียงปรบมือให้กับน้องลีโอหน่อยแล้ว ใครอยากถ่ายรูปกับน้องลีโอนะครับด้านข้างได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลยนะฮะเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับยังมี